ราชาอมตะผู้ถูกขับไล่ EP 248 ซือถูหนาน เจ้าอายุเท่าไหร่กันแน่ ทำไมเจ้าถึงได้สู้เหมือนคนแก่เลย เฮ้อ ข้าชักจะเหนื่อยแล้ว ท่านผู้อาวุโสของทั้งสามสำนัก ข้ากินยาฟื้นพลังระหว่างต่อสู้ได้หรือไม่ การประลองยิ่งใหญ่จะใช้ยาฟื้นพลังระหว่างสู้ได้ยังไง ถ้างั้นข้าก็ขอยอมแพ้ เจ้าจะมาโทษข้าไม่ได้นะ เรื่องนี้ข้าทำทุกอย่างเท่าที่ข้าทำได้ไปแล้ว ข้าสู้เขาไม่ได้จริงๆ ทำเต็มที่แล้ว อย่างน้อยเจ้าก็บังคับให้เขาใช้ไพ่ออกมาจำนวนมาก ถ้ารอบหน้าเจอกันกับหนันกงหยูก็คงหาวิธีจัดการกับมันล่วงหน้าได้ สำนักเจิ้งหยาง เมิ่งหยุนหลัน สำนักเฮิงหยวน หนันกงหยู ขึ้นบนเวทีได้ ให้ตายสิ แพ้หกรอบติดกัน ในที่สุดก็จะได้ชัยชนะมาแล้ว พี่หนันกงชี้แนะข้าด้วย ไม่ต้องมากพิธี พ่ายแพ้หกรอบติดในที่สุดเฮิงหยวนก็มีโอกาสชนะได้สักที รอบต่อไปเฮิงหยวนชนะได้อย่างไม่ต้องสงสัย ฮึ ก็แค่รอบเดียว มีอะไรยิ่งใหญ่กัน ยังไงรอบหน้าก็แพ้อยู่ดี รับไป กระดานแปดทิศของข้า เฮ้อ อะ เออ อา จะจบแล้วงั้นเหรอ มันไม่เร็วไปเหรอ เย่ ศิษย์พี่หญิงสุดทรงพลัง ศิษย์พี่หญิงสุดทรงพลัง พวกเจ้าชนะไปแค่รอบเดียวเองไม่ใช่หรือไง จริงด้วย ฉลองซะใหญ่โต หุยเร่หุย หุยเร่หุย เย่เย่เย่ อาจารย์ถึงกับกุมขมับ สำนักเจิ้งหยาง ฮวาหยุน สำนักเฮิงหยวน หลิวอี้ ขึ้นมาบนเวทีได้ อะ ศิษย์แท้จริงอันดับหนึ่งแห่งสำนักเฮิงหยวนอันสง่างาม ได้รับบาดเจ็บ ข้าเกรงว่าแม้แต่จะใช้พลังหกส่วนของพลังต่อสู้ทั้งหมดก็ยังไม่ได้ออกไปสู้กับฮวาหยุนจะเป็นยังไงกันนะ อืม ข้าคิดว่าลมหายใจของเด็กหลิวอี้คนนี้วุ่นวายไม่น้อยเลย เด็กน้อยคนนี้บาดเจ็บภายใน ซวนเฉิน สายเลือดของหลิวอี้ เจ้าน่าจะคุ้นเคยดีนี่ เขาเป็นผู้สืบสายเลือดลูกศิษย์คนที่สามของข้า หยุนชิว ส่วนเด็กที่ชื่อฮวาหยุนนั้น ถ้าข้าคิดไม่ผิด น่าจะเป็นผู้สืบสายเลือดศิษย์คนโตของข้า ยู่เซียน ศิษย์ทั้งสามคนของเจ้าเป็นยอดอัจฉริยะ หาได้ยากในโลกในยุค เมื่อมองดูพวกเขา ข้าอดคิดถึงศิษย์ทั้งสามคนที่น่าทึ่งของเจ้าไม่ได้ น่าสงสารที่พวกเขาเกิดในยุคที่มีกายวิญญาณลึกลับ สุดท้ายยังไงพวกเขาก็เป็นได้แค่เพียงผู้ที่ถูกเหยียบ แค่ศิษย์พี่ถ้าเป็นไปได้อย่าสู้เลย ศิษย์น้องจงจำไว้ ศิษย์แห่งเฮิงหยวนไม่เคยกลัวที่จะต้องสู้ ศิษย์พี่ แค่ไม่ต้องพูดแล้ว ข้าตัดสินใจไปแล้ว ทวยเทพจงอวยพร หากบรรพบุรุษซวนเฉินยังมีชีวิตอยู่บนสวรรค์ โปรดอวยพรศิษย์พี่หลิวอี้ให้กลับจากการประลองอย่างปลอดภัยด้วย เจ้าอย่าเข้าไปยุ่งล่ะ ฮึฮึ ดูซิว่าเจ้าป่วยมากขนาดนี้ ข้าจะช่วยให้เจ้าลงจากเวทีประลองภายในสามกระบวนท่าเป็นยังไง ไม่ตอบสนอง แสดงว่าตกลง หยา ฮ่าฮ่า เจ้าแพ้แล้ว ฮึงั้นเหรอ จะรีบไปไหน นี่มัน นั่น บาดเจ็บอยู่แล้วยังจะใช้วิชาต้องห้ามอันน่ากลัวอีก แม้ว่าในการต่อสู้ครั้งนี้จะไม่ตายแต่ก็อาจจะพิการได้ เจ้าสำนัก แม้แต่วิชาต้องห้ามก็เอาออกมาใช้ ดูเหมือนว่าเขาจะหมดหวังแล้วจริงๆ เขาบ้าไปแล้วหรือยังไง แบบนี้มันคุ้มหรอ เขากำลังใช้วิชาต้องห้าม อาจารย์ วิชาต้องห้ามมันคืออะไรงั้นหรอ เทียนจี เป็นวิชาต้องห้ามที่เผาไหม้สายเลือด สามารถกระตุ้นศักยภาพด้านร่างกายในเวลาอันสั้น ทำให้ระเบิดพลังได้มหาศาล แต่เพราะผลข้างเคียงของมันรุนแรงเกินไปมันจึงถูกเรียกว่าวิชาต้องห้าม ยา แม้ว่าเจ้าจะได้พลังมาใช้ในเวลาสั้นๆ แต่เจ้าจะอยู่ได้นานแค่ไหนกัน ศิษย์พี่ได้รับบาดเจ็บแล้วงั้นเหรอ ตายไปซะ ไท่เก๊กบนสวรรค์ <laughs> สาบานหยินหยาง อาจารย์ ไท่เก๊กบนสวรรค์และสาบานหยินหยางดูเหมือนจะเป็นวิชารูปแบบเดียวกันเลย